โอ้โห
แจ็คไหนแจ็คดอสันเหรอ
แจ็คเนี่ยแจ็ค
แจ็คที่เป็นคาวบอย
แจ็คเดอะเลปปี้ครับ
เออ
เจ๊เป็นไรเนี่ยเจ๊
กำลังจะคุยกันเลยมาพอดีเลยโอ้ไวมาก
อ้าวโอเคครับแล้วมึงจะรีบมาทำเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์
เอ้าไอ้เหี้ยเขาโทรมาเขาบอกกูมาเขาโทรมาเมื่อกี้เนี้ย
คนโทรก็ไม่รู้เรื่องเลยว่ะ
โอ้ยเบาเบาแจ็ค คนโทรเขาเอง
ใครวะ
เจ๊จริงเจ๊จริงอ่ะเขาชื่อเจ๊จริงอ่ะ
ลูกน้องกูสมัยก่อนอ่ะ
ใช่เหรอ
สมัยเรียนอ่ะเอาง่ายๆตอนเรียน
มึงอยู่ห้องเดียวกันอ่ะ
ตอนปวชกูให้ถือกระเป๋าหมดอ่ะผู้หญิงอ่ะเอาง่าย
เอาดีๆมึงใช้ผู้หญิงไง
กูเป็นจิโก้ไงแต่ก่อนอ่ะ กูให้ถือกระเป๋าไอ้เนี่ยไอ้เหี้ยอะไรวะเรียกว่าอะไรที่เป็นกระเป๋าถือแบนๆอ่ะ มันเรียกว่าอะไรวะกูลืมแล้วไอ้สัตว์ ที่มันเป็นกระเป๋าถืออ่ะไอ้เหี้ยแม่งโดนกูหมดผู้หญิงผู้ชายกูไม่เว้นไอ้เหี้ย
แบบพวกเด็กแบบเด็กไปตรงเด็กไปเต็มเอาหมดเลยดิ
กูเอาหมดกูถ่ายตังค์ด้วยคนละ10 บาททุกวันอ่ะ
แล้วตอนเที่ยงเอาตอนไปซื้อข้าวมึงได้ใช้ไหมหรือว่าไปซื้อเอง
ไม่ใช้มีคนสั่งข้าวรอเสิร์ฟกูทุกวันอ่ะ เด็ก
เอาดี
เออไอ้เหี้ย กูถึงไม่กลัวใครไง สู้แค่ตายไอ้เหี้ยไม่สู้มึงก็ไม่มึงก็มันอะถ้ามึงไม่สู้มันมึงก็ตายอะแต่ถ้ามึงสู้ไม่มึงก็มันก็ตายอะ
ไม่แต่ตอนกูเรียนกูโดนใช้อ่ะกูไม่รู้ว่ามึงหรือเปล่าวะใช่มึงปะเนี่ย เรียนที่ไหนเนี่ย
อะไรนะ
ตอนกูเรียนกูก็โดนใช้ว่ะ
กูเรียนปวชอยู่
ที่ไหน
เออมันไม่มีไม่ใช่หรอกเพื่อนจริง
เฮ้ยกูอยากรู้ไงว่ามึงใช้กูหรือเปล่าไอ้ตอนนั้นอ่ะกูก็ไม่รู้อ่ะ
มึงได้ซื้อข้าวมันไก่ไม่หนังให้กูปะล่ะแบบวางไว้ตรงโรงอาหารตอนเที่ยงอ่ะ
นี่ไงไอ้สัตว์กูว่าใช่แล้ว กูว่าชัดแล้ว
ไม่ใช่หรอกเหี้ยคนเหี้ยอะไรมันจะมาเจอกัน
ไม่ถ้ากูรู้ว่าเป็นมึงนี่กูเอานะกูเอาตายนะเพราะตอนนั้นกูแค้นจัดอะ
สภาพมึงยังกับพวกแบบ เหมือนกระดูกเดินได้อ่ะ ควยทำทรงไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูตบแม่งขาหักเลยสัตว์ฮะ เหี้ยนี่
ไอ้กูก็แค้นกูจำได้เฉยตอนเรียนอ่ะแม่งใช้กูแต่ไม่ใช่มึงก็ไม่น่าใช่มึงหรอกพูดถึงอ่ะ ถ้าใช่มึงก็น่าจะมีเรื่องเอ้ย
ไม่มีหรอกครับมีเรื่องอะไรสมัยก่อนพ่อกูเป็นสสไง
ไปครับ
พ่อกูเป็นสสอยู่โคราชอะสมัยก่อน
เอาดี
เออ
ชื่อหยุดอะไรนี่เปล่าใช่ป่ะ
ไม่ใช่อายุนั่นลุงกู
ลุงมึงเหรอ
ใช่
กูก็รุ่นใหญ่นี่มาครอบครัวมึงอ่ะ
เอาไอ้เหี้ยครอบครัวคนมีสี
เอาดี
เออ
เหี้ยนี่เวอร์จัด ไปดีเจเบิ้มมาอยู่กับเราอ่ะ
ไปครับไป
ถึงต้องมีพี่หม่อง
ขึ้นรถเลยครับ
ขึ้นมาเลยครับ
ขึ้นรถเลยครับขึ้นรถเลยครับ
พร้อมแล้วครับ
อยู่ ไอ้นี่นะงาน
แจ็คมาคุยกันก่อนครับ
ได้
ฝากมาด้วยนะ
ไอเนี่ยผมถามไปว่ามันเป็นยังไงทำไมถึงแบบว่าอยากได้เจ๊ไปอยู่ในแก๊งครับ
ชอบครับ
ชอบอย่างเดียวเหรอ
ชอบก็ให้แม่มาขอ
รู้จักเจ๊จริงหรือยัง
เจ๊เอาอีกแล้ว
อย่ารอให้
อะไรนะครับ
นานแดง
เอาอยู่ป่ะเอาอยู่ใช่ไหม
ไม่ต้องเอาอยู่ครับให้เขามาเอาผมอยู่ดีกว่า
เฮ้ยอาจารย์
ฮะ
เอาเรื่อง
ไม่ใช่หมายถึงว่า
เอาเธอ
คุมแบบคุมแก๊งคุมแก๊งครับ
อ๋อ
ใช่ครับใช่ใช่แล้ว
ยังไม่เห็นใช่ไหมว่าเจเรือนระดับไหนอะ
เอาเลยครับได้หมดทุกแบบเลยแต่ว่าระวังคนในแก๊งเลื้อนกว่านะครับ
อืม ผมว่าเจน่าจะเรือนกว่า
แต่จริงๆผมอยากได้ให้คนมาเพื่อนเจ๊เขาด้วยนะ
อ่าใช่ใช่อันนี้ผมก็เพิ่งคุยกันอยู่เมื่อกี้เนี่ยว่าถ้าเกิดเจ๊ไปคนเดียวเจ๊จะเหงาไง
ใช่
เพราะว่าเจ๊เขาแบบชอบเนี่ยรับหลังคนในแก๊ง
ฮะ
อันนี้คือเราตั้งแก๊งไปแล้วเหรอ
แก๊ง
ไม่ครับผมตั้งอยู่
โดนรับหลัง
ตั้งอยู่ครับตั้งอยู่ข้างหลังนู่นนะครับเห็นไหม
คือแล้วระหว่างเนี้ย คือตอนนี้แก๊งยังไม่ได้ตั้งถูกไหม
ใช่ครับตั้งได้วันที่1
อ๋อก็วันที่1
แต่เจ๊ก็ติด cooldown หรือเปล่าหรือว่าจะโอนสล็อต
อันนี้ไม่รู้ไม่แน่ใจว่าอะไรยังไงอ่ะ
มันน่าจะติด cooldown
ถ้าติด cooldown ออกวันนี้ก็ได้วันที่1พอดี
เพราะว่าอันนี้ครับผมก็คุยกันไว้ว่าวันที่1อ่ะ
มันต้องใช้เหรียญปะวะ
นักเรียนแก๊งอ่ะ
เหรียญแก๊งเหรอ
หรือ
พี่หม่องพี่หม่องมีปะในตู้ไหมปะจริงในตู้ไหมปะเหรียญแก๊งยังเหลืออยู่ไหม
มันต้องมีของสมนาคุณดิน้องของสมนาคุณหน้า
เหรียญแก๊งผมเหลืออยู่10เหรียญครับทั้งแก๊งอะ
แล้วกว่าจะขึ้นเอ้ยมันขึ้นฟรีปะตอนนี้ขึ้นฟรีใช่ปะ
ขึ้นฟรีครับ
18คนมั้งครับ
ไม่มันก็พูดไปดีว่าเรามีเหรียญไม่ต้องบอกมีกี่เหรียญก็ได้เสียเกินบอกมี10เหรียญทั้งแก๊ง
ขึ้นฟรี18คนที่เหลือ10เหรียญ
แล้วคือยังไงคือเจ๊จะเอาใครไปด้วยหรือว่ายังไงไปคนเดียวไม่ได้แล้วผมว่าเจ๊น่าจะเหงา
ใช่
เนี่ยเอาอยู่กับไอเอสด้วย
พี่หม่องใช่ไหม
เจ๊หม่อง ต้องเจ๊หม่องแหละ
งั้นในจริงก็ต้องมาดูแทนที่หม่องเลยนะ
ไม่
เอ้า เนี่ยอะไรวะเนี่ย
คิงไซพักเยอะเหรอครับใช่ไหม
คิงไซส์พักเยอะเหรอครับมันเหมือนกับว่าตอนนี้แบบว่า มาไปแล้วเหมือนกับว่าทรัพยากรตอนนี้แบบว่ามันไม่ต้องฟาร์มแล้วครับตอนนี้
อ๋อคือเต็มแล้วเหรอครับ
ใช่ครับมันยังแบบ ขาดของใหม่ๆนิดหน่อยเอง
บัตรประกันมีถึง20ใบไหมครับ
บัตรประกัน
เพราะผมดูจากโอเคครับดูจากสภาพน่าจะต้องใช้เยอะครับ
เจ๊ไปประกันกี่ใบพี่หมองอ่ะพี่หมองน่าจะมีเยอะอยู่แล้วมั้งเนี่ย
พี่อะไม่อะไรหรอกนู่น
ถามอย่างนี้คือแบบกากกูหายเลยดิ
หายร้อย ไม่หายหรอก
เนี่ยก็ที่สาเหตุว่าแบบว่าเอาพี่หม่องไปด้วยก็แบบว่าเอาไปดูแลเจ๊อะเรื่อง บัตรประกันเรื่องทรัพยากรอะไรเงี้ย
ไม่แต่พูดถึงอ่ะพี่โอจีเพื่อนผมก็ดูแลได้พี่
แล้วไม่แล้วอันนี้มันคือยังไงนะคือแบบไปถึงปุ๊บไปเล่นเลยเหรอหรือว่าไง
ก็คือถ้ามีสี่ซ้ำก็ตีเลยครับ
แล้วจะขึ้นสีอะไรครับเนี่ย
สีเทาครับ
สีดำดีครับ
สีเทานี่มีเหรอปะแก๊งอะไรวะ
อะไรละไรละไร
มันอยู่หรือเปล่า
ตีกับมึงอะคิงไซ
มันอยู่หรือเปล่า
ไหวกู
เออแต่ไม่เห็นนะวันนี้เราไม่เห็นนะ
เขารันอยู่นะรันไรอะ
ถ้ารันก็มาเลยถ้ารันก็มาเลย อยากโดนแบบรันๆอ่ะอยากโดนพวก
ถ้าเราขึ้นไปเราขึ้น
รัๆ
tier อะไรครับแจ็ค tier แจ็คใช่ไหม
แจ็คครับ
อ๋อแนวทางยังไงขอถามได้ไหมจะเป็น
แนวทางผม
ในรูปแบบไหนอะ
ผมเอาง่ายๆนะผมพูดแบบนี้ดีกว่า ผมจะทำให้ที่เนี่ยเล่นได้ดีขึ้นกว่าเดิม
ให้คือคืนใช่ไหม
มาเพื่อเปลี่ยนแปลงอะครับ
อืม
ชื่อแก๊งอะไรครับเนี่ย
ยังไม่ได้คิดเลยครับ
ยังไม่ได้คิดแต่จะขึ้นแก๊งแล้ว
ใช่ครับ ชื่อแก๊งมันไม่ได้สำคัญอะไรขนาดนั้น
ไม่แล้วจะไม่ใช่มาตบไก่เหรอ
ไม่ใช่ครับ
แล้วมีแผนที่ว่าแบบว่าจะเล่นกับใครจะตีกับใครไหมครับ
มีเซนจูครับ
มีแผลแล้วด้วยมีแผลแล้วด้วยประเด็น
เซนจู
เซนจูนี่เหมือนเขาจะปืนเยอะนะทรัพยากรเขาก็เยอะเนี่ย
เดี๋ยวตามไปลิกมาครับ ไม่เป็นไร
อ๋อ
แล้วลิกอีกกี่เดือนเนี่ยลิกน่าจะเหลืออีกเดือนกว่าปะ
ใช่ไม่รู้ครับไม่รู้เลย
เดี๋ยวโอนตังค่าเข็มไปให้นะ
แต่ของลิกเยอะรถเยอะด้วย
เดี๋ยวเอาพวกลิกมาด้วย บอกลิกยืมตัวขอสักรอบนึงวะ
อุ้ย
ขอกดแม่งขอกดแม่งให้ลงสักรอบนึงวะไอ้เหี้ยเนี่ยมันเปรี้ยวเกินอ่ะ
เพราะโจทย์เก่ากันนะเนี่ย
โจทย์เก่ากันเหมือนกันเนี่ย
โจทย์เก่ากันโจทย์เก่ากัน
โจทย์เดียวกันเลย
เดี๋ยวผมจะส่งสารไปหาเขาที่นู่น
ผมว่ามันถ้างั้นมันละอย่างเงี้ยเจ๊เจ๊บัตรประกันเยอะ
อืม
บัตรประกันนี้ต้องน่าจะใช้เยอะอะ
เยอะต้องใช้เยอะ
สัก100 ใบ
ให้ได้แค่ไม้ผูอ่ะ
ดีไม่ดีอะอาวุธหายอะครับ
ก็ถ้าติดถ้าสมมติเราไปจริงๆ ก็เราติด cooldown 7 วัน7 วันนั้นเราก็ต้องฟาร์มหาบัตรประกันนะเจ๊
มันหาไงครับบัตรประกันหาไง
มันมีของอยู่
มันมีของครับที่ต้องคาบัตรประกันขึ้นมา
ใช่
แล้วในกาชาไม่มีบัตรเลยใช่ไหมครับ
มีครับ
ในกาชามีตั๋วเลยแบบว่า แต่ว่าประกันยันใช่ยัน
เนี่ยไปเจ๊ไปซื้อกับพี่ตูนอ่ะขอซื้อพี่ตูนอ่ะไอยันอ่ะไอยันที่ว่ายังไม่แลกอ่ะผมว่าพี่ตูนยังไม่แลกหรอก
เออเขามี
ไปซื้อมาเลย
เขาน่าจะมี
พี่จะซื้อบ้างดีกว่า
ก็นั่นแหละส่วนตัวผมไม่ได้ติดอะไรนะที่ว่าจะเอาเจ๊ไปอ่ะแต่ว่าแบบถ้าเกิดมีให้หมองไปด้วยโอเคก็สบายใจระดับหนึ่งอยู่ เพราะว่าเจ๊แบบว่านิดนึงอ่ะ
ครับ
นิดนึงนิดนึงคืออะไรวะ
เข้าใจ
เลือน
โอเค
เออลืมปรับภาพดีกว่า
อย่าไปหลุดนะเจ๊ไม่ใช่ไปอยู่แก๊งเขาไปหลุดด่านะ
ไม่เคยอะไม่
รับหลังนั่นเลยไกลเลือกเด้
รับหลังแน่นอน
อ
ไปหลุด toxic ไม่เอานะเนี่ย
อันนี้คือเราก็ต้องไปแจ้งสภาเหรอ
ใช่ใช่ใช่เจ๊ก็ไปแจ้งออกกับพี่หม่อง
แล้วก็รอคูลดาวน์ถูกไหม
ใช่ไปรอ cooldown เลย
cooldown เราเป็นอย่างอื่นวะดีว่าเจ๊
แจ้งก็ต้องเอาเหรียญแก๊งไป
อ่ะเดี๋ยวพี่หม่องเรื่องนี้ก่อน
แล้วเรา ต้องเอาทรัพย์สมบัติอะไรบ้างอะมอง
พี่หม่องไปสลับเอาที่คุยกันไว้เอาไอ้ใครนะไอ้เมอร์เข้า
อ๋อโอเค
สลับกับคนที่ออกด้วย
ไม่เดี๋ยวถ้าจะเป็นเรื่องสลับอย่างนั้นเดี๋ยวเอาเหรียญแก๊งไปฝากแล้วก็บัตรแก๊งไปฝากก่อน
ใช่ก็เป็น20เหรียญใช่ปะ
เออ
กุญแจบ้านด้วย
โอเคกุญแจบ้านด้วย
กุญแจตู้
มันจะได้แบบว่าไม่ต้องไปเสียแบบ20กว่าเหรียญเข้า
อืม
ก็นั่นแหละพี่ตามนั่นแหละก็ไปตีเหรียญอะไรก็ได้แล้วก็ไปสลับพี่หมอก็เตรียมตัวตามคนอะไรเรียบร้อย
อ่ะหมุนเหรอ
ได้พี่แล้วเรื่องลงเรื่องรถจัดสรรกันเรียบร้อยเนาะ
รถพี่ต้องเอามันเป็นรถประมูลแก๊งพี่ต้องเอาคืนต้อง
พี่เอารถประมูลพี่เอารถประมูลมา
ก็เอารถประมูลไปเล่นเลย
มีปัญหาเดี๋ยวมีปัญหา
ไม่
เอามาเลยครับ
เดี๋ยวมีปัญหา
ผมไม่สน
เนี่ย
ใครจะร้องเฮียอะไรเดี๋ยวกูตบแม่งด้วยไอ้เฮีย
กลัวมีปัญหากันเลย
แม่งร้องอยู่นั่นแหละ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรื่องแก๊งได้ผมจัดการเอง
มาป้ารอวันหอนะมาป้ารอวันหอ
โทษทีครับโทษทีเมื่อกี้อิน
อินไปหน่อยไงอินไปหน่อย
เอา NC ให้หมอง NC ที่ถึกอ่ะ
ได้
เอาไปเล่น
ไอ้งั้นเดี๋ยวเรียกไอ้คนถือรถเอามารถไปเอารถไปก็ได้เพราะว่าไม่อยากถือรถประมูลไป
หนูเอง
พี่เอารถให้จริงก่อน
หนู
สองคันใช่ปะรถประมูล
มีอยู่ที่เบิร์ดแล้วคันนึง
โอเคแล้วอีกคันนึงก็ให้จริง
เจ๊มีรถปะเจ๊ก็ใช้สามารถสูตรซิ่งของเจ๊แล้วกันเนาะ
ไม่มีอ่ะ
เดี๋ยว NC ต้องรอไอ้มาร์คอยู่ในวอลไหมมาร์คมายัง
ไม่อยากยังไม่มา
ไม่เอาใช้รถไปหนีด้วยไง
สวัสดีค่ะ
มีจดหมายแดงมาให้
บักลาตัวเป็นยังอยู่บักลา
ใจบอ
ใจเบาใจเบา รอรอน้องแล้วมันเฉย
เจ๊
โอ้โหอันนี้ยังไม่ทันไปเลยครับใจเย็นครับ
เจ๊เขาเสียใจหรือว่าเขาดีใจปะ
ดีใจหรือเปล่าเจ๊
อันนี้เป็นอะไรเนี่ยอ๋อเหรอ นั่นแหละพี่หมอง
รู้แล้วว่าพวกมึงเสียใจอ่ะ
เดี๋ยวให้พี่หม่องเอารถประมูลไปเล่นเลยดีวะ
เอา NC เอารถ NC ดีกว่า
ไม่แบบรถประมูลก็หม่องก็เฉิดเลยไงลุงหม่องก็เฉิดเลย
พี่หม่องชอบไม่ล็อกรถไอสัตว์ เดี๋ยวรถหลุดให้เขา
เดี๋ยวเขาจะทำบ้างเดี๋ยวเขาจะทำบ้าง
นั่นแหละเอาไปเนี่ยเอารถประมูลไปเลย
ตามนั้นให้หม่องตามนั้นได้หมดเลย ฝากดูเจด้วยนะให้หม่องฝากดูเจด้วยแจ็คเกมฝากดูด้วย
ได้พี่เดี๋ยวให้เพื่อนผมดูแลเอง
ได้
เดี๋ยวผมจะพาไปขายยาอย่างแรกครับ
เฮ้ยเจ๊ขายยาเก่งนะเจ๊
เซียนเลยล่ะ
ตอนมี story นั่นแหละ
เขาออกปล้นด้วยเขาออกปล้นด้วยออกปล้นด้วย
ทุกคนรู้ว่ากูออกปล้น
ใจเย็นครับล่าสุดผมโดน 8M ครับ
ใช่หรอโดนแก๊งอะไร
ขอบคุณครับ sub 1 เดือนโอ้ยหลายคนเลยผมครับพี่
พาเจ๊ไปดิพาเจ๊ไปปล้นอ่ะ
นี่มาแล้วเนี่ยเจ้าของรถอ่ะ
ได้ครับ
ใช่
เจ้าของรถคนไหน
เอางี้เดี๋ยวคุยเรื่องแก๊งเสร็จเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวเรียกผมก็ได้ครับเดี๋ยวผมไป
เนี่ยโอเคเนี่ยผมเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็เท่านี้แหละ
ก็ได้นะครับ
พี่หม่องจัดการด้วย
ถ้าพูดถึงก็เหมือนไอเนี่ยครับแบบไปออกแก๊งเลยก็ได้ครับจะได้คูลดาวพร้อมกัน
พี่หม่องจัดการเลยนะจัดการต่อนะ
เคลียร์กับสภา
เดี๋ยวเราเหรียญแก๊งอะเหรียญแก๊งแล้วไม่เหลือเท่าไหร่
เหรียญในตู้
พี่หม่องไปครับไปที่สภาได้ไปดูที่สภาเลย
เหรียญ แก๊งมี1 เหรียญ
10 เหรียญ
ขาดมันขาดอะไรตอนนี้ขาดเหลืออะไร
พี่น่าจะมีประมาณพี่ในตู้อะตอนนี้มันน่าจะเหลือประมาณ17 เหรียญนะตอนเนี้ยที่มีอยู่
17 เหรียญ
รวมของหนูเป็น1เป็น18
18ขาดอีก2
แล้วไม่แล้วสภาไม่มีให้ซื้อหรอที่ประจำเดือนอ่ะไม่มีให้ซื้อหรอ
ไม่มีมันแล้วแต่อารมณ์เขาว่าเขาจะเปิดเมื่อไหร่
อะไรวะ
ไอ้ของมันน่าจะมีอยู่มั้งในตู้แค่2 เหรียญเองอ่ะมันไม่ได้ยากอ่ะ
เออพี่หมองลองไปดูไม่มีขายหรอวะสภาน่าจะมีขาย
ไม่มีเขาบอกแล้วแต่อารมณ์ที่เขาจะเปิด แล้วแต่ช่วง
โอเคก็ได้
อย่างเพน AD ก็เฉพาะวันที่1กับวันที่16ในการขาย
เดือน เดือนหนึ่งสองครั้งในเพนเอดีอ่ะ
ใช่1กับ16
แต่เหรียญนี่มันกี่เดือนแล้ววะ
เหรียญรอบเดียวเหรียญรอบเดียวไม่ใช่เหรอ
นาน แล้ว ล่าสุดตั้งหลายเดือนเราที่ขายอ่ะ
นั่นแหละพี่หมองฝากจัดการด้วยพี่ เรื่องเหรียญเรื่องอะไรเจ๊ขาดเหลือบัตรประกันอะไร
โอเคโอเค
ลองบอกโอเคโอเคเดี๋ยวผมมา
ในที่สุด
ครับเดี๋ยวนั่นแหละครับเดี๋ยวเคลียร์เสร็จแล้วก็ทักข้อความ
นี่แหละ
บอกแล้วป๊าป๊าโย
คือ
เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยแจ็ค
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เดี๋ยวมันมาละมันมาละ
เฮ้ยรอหน่อยก็
รอเฮียอะไรอ่ะ
ไอ้หม่องเราต้องเตรียมอะไรไปบ้างวะเหรียญเหรอ
อ่านดูอย่างเดียวไงเหรียญแล้วก็ไปเปลี่ยนรถเอาแค่นั้นนะ
ใจ
นี่นะ
เดี๋ยวรถต้องรอจริงตามท้ายมาร์กมา
เออแล้วไปเปลี่ยนแค่นั้นเนี่ย
อืม
แม่กูเป็นเกี้ย
ขอโทษแทนเพื่อนผมด้วยครับพี่เพื่อนผม
ไม่ใช่กูนะเขาทำนะไม่ใช่กูนะ
เขาทำ
ไม่ใช่เขานะไม่ใช่กูนะ
ไอ้กวินแม่งไปแล้วไอ้วิน
สาวแม่
เราจะไปเรือนกับใครละ
จริง
กูไม่ได้ไปตายโหงตายหาที่ไหนปะ
เนี่ยไปเผาผีทีเดียวแค่นั้นแน่
เดี๋ยวกูเนี่ยจะตีกับพวกมึงไอ้คิงไซมึงเตรียม
เอา เอาง่ายๆอ่ะพี่เอาง่ายๆอ่ะ
เดี๋ยวรอ
พี่ไม่ต้องกลัวเจ๊เบิ้มเป็นไรครับ
ที่หน้าตู้นะโอเคไหมสอง
ถ้าเกิดเจ๊เบิ้มจะเป็นไรต้องข้ามศพเพื่อนผมไปก่อนอ่ะ
โอเคครับโอเค
รอที่หน้าตู้นะ
ฝากแม่ผมด้วยนะครับ
ศพเพื่อนมึงอะต่อไปก็ศพกู
ใจใจไม่ต้อง
ไปเจ๊เดี๋ยวไป
แต่
ถ้าอย่างนั้น
แต่ก็คงแบบหมายถึงว่าความสัมพันธ์ของ King Size กับก็เหมือนเดิมนะครับคือผมไม่ได้
เหมือนเดิมครับไม่มีอะไร
ศัตรูร้อยแค่นั้นแหละ
ตามนั้นครับ
โอ้โห
ปั๊บร้อยครับ
หมายถึงว่ามาอยู่กับพวกเดิมอะไรเงี้ยไม่มีปัญหาเลยครับแต่ว่าแค่ยืมตัวไปแบบอยู่ด้วย
ได้ครับยืมได้ยืมได้
นามสกุลเดียวกันก็เป็นศัตรูกันได้นะรู้หรือเปล่า
เอาจริง
เข้าใจปะ
เจ๊ไป
ครับเจ๊
งั้นไปเราไปสภาก่อนก็ได้
เบอร์เจ๊เบอร์อะไรครับเบอร์อะ
เอา
เฮ้ยไม่ต้องเสือกไอ้เหี้ยจะเสือกทุกคนเลยอ่ะ
เอาปะ
ไอ้เหี้ยกูขอเบอร์เขาไว้กูผิดตรงไหนล่ะไอ้เหี้ยกูขอเบอร์ไว้ตรงไหนผิดตรงไหนเพื่อไว้คุยเพื่อไว้แบบติดต่อให้มาทำสภาเหี้ยนี่
ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับวันหลังไม่ต้องเลยครับ